ก็สวัสดีทุกๆคนที่กำลังรับชมคลิปนี้กันอยู่นะครับ และคุณก็อยู่กับผมอีกครั้งที่ช่อง Zermas Channel วันนี้ผมจะมาโชว์แนวทางการเล่นลีเฟียเลนบนให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ตานี้ผมกด 3 กับกูเลนอาม่าแล้วก็ยาด้งนะครับ โดยไอเทมที่ผมเลือกใช้ในตานี้จะเป็น Razor Claw สร้อยสายฟ้าแล้วก็ดัมเบลนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พยายามเก็บ stack dunk ให้ได้นะครับ ถ้าเล่นเลนบนมันจะมีโอกาสเก็บ stack dunk ได้ง่ายกว่ากดป่า ถ้า stack dunk เราครบ 6 เนี่ย damage เราจะล้นมากๆเลย เราจะสามารถกดเลนได้ แล้วก็ไป gank เลนอื่นก็สามารถ kill ได้นะครับ ตัวลีเฟียเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงอยู่แล้วครับ damage เยอะอยู่แล้ว แต่ข้อเสียของมันก็คือบางมากครับลีเฟียเป็นตัวต้นเกมนะครับ พยายามกดต้นเกมให้ได้ครับ ต้นเกมกับกลางเกม late game ถามว่าเล่นได้ไหมก็ถือว่าเล่นได้อยู่ แต่ตัวมันเนี่ยค่อนข้างบางฮะ เข้าไปชุดเดียวถ้าเกิดสมมติว่า burst เขาไม่ตายอาจจะตายเองได้ ตัวมันควรได้รับการ nerf ได้แล้วนะฮะ ตัวมันโกงครับถือว่าเป็นตัวโกงอีกหนึ่งตัวเลย ก็ไม่มีการ nerf สักทีนะ ตอนนี้ผมจะเลือกเล่นสาย Razor Leaf นะครับ แล้วก็เล่นสายที่มันพุ่งนะฮะ พุ่งออกไป มันจะได้แบบพลิ้วๆหน่อย เดี๋ยวเวล4เราจะกลายร่างก่อนเขานะฮะ พยายามแย่ง creep ให้ได้ครับ เดี๋ยวนี้ผมต้องรีบไป stack ก่อน ยังไม่ได้เริ่ม stack เลย โอเคครับ ได้มา1 stack แล้วนะครับ ก็ stack ต่อไปพยายาม โอเค ได้มา2 stack แล้วเฮ้ย ไอตัวคิวคอนเขามา gank เลนไวนะครับ เขายังเวล4อยู่เลย น่าจะเห็นว่าผมเป็นลีเฟียเลยรีบมา gank นะ จริงๆต้องออกป่าเวล5นะ ผมไม่ได้ระวังอันเนี้ย ผมประมาท ป่าเรายังฟาร์มไม่เสร็จนะฮะ แต่ก็เป็น timing ปกติของป่าแหละฮะ ที่ยังไม่ออกมาก่อน ต้องฟาร์มให้ครบ5ตัวมันถึงจะเป็นเวล5อันนี้เขาออกมากดผมก่อนนะฮะ เขาก็ได้เวลจากการ kill ผมไป ก็ถือว่าโอเคฮะ เพื่อนไปโซนอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณ8นาที52เนี่ย creep จะเริ่มเกิดละ ไฟข้างบน 3-3 นะครับ ผมยังมี2 stack อยู่ อาจจะยังกดเขามากไม่ได้นะ เราตายไปแล้ว1 kill นะครับ เวลก็จะไม่ได้นำเขามากเกินไป เดี๋ยวต้องพยายามไปหา dunk อีก1 stack นะครับ เว้ยนี่เขาถมหน้าบ้านเรา มาช่วยเพื่อนก่อน ได้มา1 kill แล้ว อุ้ย โดนสะเก็ดน้ำแข็งนะครับ จากคิวคอน คิวคอน patch นี้ buff มานะฮะ ก็ค่อนข้างโกงครับผม ตอนนี้เราก็มีอยู่3บอลนะครับ ก็ถือว่าโอเค เก็บ stack ง่าย ตรงนี้น่าจะได้ kill นะครับ โอเค ก็พยายามอย่าไปบวกกับโซเบตมากนะครับ คือเรายังสู้ไม่ได้นะ ตัวเขามี mobility นะ แล้วเขาก็แรงต้นเกมอะ เราเอาสายดัมเบลมา เราก็ต้องเก็บ damage จากดัมเบลนะครับ ถ้าเราเอามาเป็นไอเนี่ยเอามาเป็นscope lens เนี่ยมันก็ยังพอมี damage โดยที่ไม่ต้องเก็บ stack ได้ ตรงนี้ถ้าเรายังเก็บ stack ไม่ครบก็ยังไม่ค่อยแรงนะครับ สายดัมเบล เดี๋ยวพยายามเลี่ยง fight ไปดันก่อนนะครับวันนี้ เฮ้ยเลือดโซเบต low นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปฆ่านะ เดี๋ยวเราจะ flick เข้าไปฆ่านะครับนี่ โอเค สู้ได้นะครับ สู้ได้นะครับนี่ โอเคครับ สู้ต่อนะครับ อันนี้ยังไม่กลับนะครับฆ่าต่อได้นะครับเขาเป็นตัว support ไม่มี damage นะครับ โอเคเก็บ stack นะครับ เพื่อลองสังเกตจังหวะก่อนผมเข้า fight เมื่อกี้นะครับ ผมจะกด skill 1วางพื้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รอพุ่งไปหาตัวที่ผมจะฆ่าแล้วผมค่อยเรียกกลับมานะครับ มันจะยิ่งแรงครับไอ้ skill Razor Leaf นะครับ ยิ่งวางพื้นนานเท่าไหร่ยิ่งมี damage มากขึ้นเท่านั้นตอนเรียกกลับมาครับ ก็อันนี้ถือว่าฟรี stack นะฮะ ได้ stack มาฟรี5 stack แล้วครับ ตอนนี้เราฆ่าเขาได้เนี่ย คือตัวที่เราเล่นมันจะบางนะครับ มันไม่สามารถวิ่งเข้าไป stack รัวๆได้เหมือน all-rounder ทั่วไปนะฮะ มันก็ต้องฆ่าก่อนแล้วค่อยไปเก็บ stack ที่หลังนะครับ อันนี้ใจเย็นๆเฮ้ย อันนี้เขามาปิดผมนะฮะ เป็ดมาปิดผมต้อง ulti ยัดนะครับ โอเค ได้มา1 kill ครับ รอดรอดรอด เดี๋ยวจะรอ skill 1ใส่เป็ดนะครับ โอเค ได้ kill มาแล้ว เป็ดเขาน่าจะไม่ทันสังเกตผมนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมวิ่งเข้าพุ่มพอดีพุ่งเข้าพุ่มพอดีฮะ มันจะเป็นจุด dark map พอดีเลย dark map ก็จะเป็นจุดที่ vision เขามองไม่เห็น ไม่สามารถมองเห็นเราได้นะครับ ลีเฟียเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก็บ ulti ได้ไวมากนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ เราแค่ฟาร์ม creep หรือว่าไปเก็บ kill นิดๆหน่อยๆ มันก็จะได้ ulti มาแล้วครับ คือจริงๆแล้วผมควรจะเอาโทรโข่งมานะฮะ เวลาผมยืนเลนบนเนี่ย แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ต้องเน้นตีมากกว่า เน้นหวังผลจาก skill ไอ ulti นะฮะ fight นี้ผมน่าจะเข้าไปต่อเขาก่อนนะฮะ อุ้ยเขา ulti เราซื้อ ulti เขาไม่ได้นะครับ คิวคอนนี่ปฏิกิริยาไวอยู่นะฮะเขาจะเอาผมไม่ได้เลย คือเมื่อกี้เขา ulti เสร็จแล้วเขา eject ตามผมมานะฮะ ผมก็จะโดนสะเก็ดน้ำแข็งเขานะฮะ เมื่อกี้ผมพยายามพุ่งออกแล้วนะ แต่ผมก็ยังโดน damage เขาอยู่ อันนี้เพื่อนเราเสียเปรียบข้างบนแล้วนะฮะ เลนบนเขาอยู่เลนบนเราเยอะ ถ้าเราไปตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้อยู่ดี นี่ก็เลยต้องมาตัดทรัพยากรเขาก่อนนะฮะเรียนธรรมะมาปิดนะฮะ ผมไม่ไหวนะ ผมต้อง ulti ยัดนะฮะ ยัดให้เขาเจ็บแล้วก็เพื่อเพิ่มเกราะตัวเองด้วยนะ ไม่ต้องห่วงครับ ulti เดี๋ยวแป๊บเดียวก็กลับมาฮะ ใช้ไปเลยลีเฟีย จังหวะนี้เพื่อนผมมาเติมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเล่นต่อเลยนะครับ เต่าเขาเดินช้านะ ลีเฟียมันจะมี passive นะฮะที่มันสามารถแบบเป็น slow ได้เขา ulti มา อันนี้ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวเล่นต่อไปได้เลยฮะตัวเราคล่องกว่าเขานะฮะตัวเราไวกว่าเขาเราไม่ตาย ใจเย็นๆมันนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปบวกโอเค ได้มาหนึ่งที แบ็กกี้ตอนนี้เล่นสาย heal นะผมแทบจะไม่ได้เจอแบ็กกี้เลยผมไม่ลงมา gank lane เขานะ อันนี้ผิดหน้าที่อยู่เหมือนกันนะครับผมเล่นตัวแบบนี้ต้องมา gank lane อื่นบ่อยๆนะ ผมไม่ได้มา gank เขาจนผมไม่รู้เลยว่าเขา up skill อะไรมาเนี่ย เราสามารถตัด buff ป่าได้นะครับเวลาป่าตายเพื่อให้ทรัพยากรมัน rotate ได้ทัน wave ต่อไปฮะอันนี้เพื่อนเรียกรวมข้างล่างนะครับผมไปไม่ทันนะ โอ้เพื่อนน่าจะไม่รอดแล้วครับเพื่อนน่าจะตายแล้วเขามากันหมดนะฮะเขามากัน5ตัวนะครับเดี๋ยวจังหวะนี้ผมจะรอ flip นะฮะเรือรถประมาณนี้เดี๋ยวผมจะวาง skill หนึ่งไว้กับพื้นนะฮะแล้วก็ ulti เข้าไปตอนใกล้ตายนะฮะแล้วก็จะดึง skill หนึ่งกลับมาจังหวะนี้แหละ โอเค สวย ได้มาอีกหนึ่ง kill นะครับเมื่อกี้ สวยมากเลย เป็น fight 5-1นะครับแล้วก็แย่ง object มาได้นะแล้วก็เราได้มาอีกหนึ่ง kill นะจังหวะเมื่อกี้สวยมากนะครับ ผมขออนุญาตตัดคลิปมาอีกทีตรงนี้เลยนะครับเมื่อกี้สายเข้าครับแย่ง object ได้ปั๊บสายเข้าปุ๊บเลย ก็ไม่มีอะไรนะครับพยายามเก็บ ulti อีกรอบนะครับลีเฟียเก็บไว้อยู่แล้วฮะอันนี้ยัง4นาทีอยู่นะครับเราจะยัดอีกรอบนึงก็ยังได้นะ ulti เนี่ยยัดก่อนเลกูซ่าเนี่ยตัวอื่นทำไม่ได้นะครับถ้าเป็นตัวพวกอีวุยเนี่ยทำได้ลีเฟียอย่างเงี้ยกาเซียอย่างเงี้ยได้อยู่ เก็บ ulti ไว้ครับ จังหวะนี้เดี๋ยวผมต้องรีบฟาร์มแล้วไปหาเล่นกับเพื่อนนะ เต่าใกล้ตายนะครับ อุ้ยติดกับวิตี้นะครับ เขายัด ulti ใส่เรานะเมื่อกี้ โอ้ย กาวิตี้มัน skill ที่ผมเกลียดมากเลยครับแล้วผมเชื่อว่าตัวล้วงหลายๆตัวเนี่ยเกลียดมากๆเลยกาวิตี้ของตัวพิกซี่นะฮะ ตอนนี้ ulti เราไม่ควรกดใช้แล้วนะครับเพราะว่ามันเลยมาเป็น3นาทีแล้วนะฮะ ข้างบน เอาบอมไหม ได้ครับได้ทีมเรากันได้นะ ทีมเราก็เล่นดีนะครับ น้องผมนี่เล่นเรนอาม่าเขาเล่นเก่งนะครับเป็น top serv นะฮะ เกมนี้ผมกดลีเฟียมาน้องผมยิ้มเลยเหมือนกับเป็นตัวช่วยล้วงนะฮะอีกตัวหนึ่ง มีตัวล้วง2ตัวไม่สิต้องเรียกว่ามีตัวทะลวงหน้า1ตัวแล้วก็ตัวล้วงอีก1ตัวนะฮะกูเรนอาม่าเป็นตัวทะลวงฮะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะไปฟาร์มป่าตรงข้ามนะฮะคือฟาร์มตอนนี้ถ้าเราตายมาเนี่ยก็คือถือว่าโอเคอยู่ฮะเพราะว่า อีกนานกว่าเลกูซ่าจะเกิดนะฮะเราเกิดทันเลกูซ่านะฮะเดี๋ยวจังหวะนี้รอรัดนะฮะเราท่านหนึ่งรัดนะฮะ เนี่ยถ้าเราใจเย็นๆเรารอรัดได้ฮะถ้าเราเรียกมาก่อนเราอาจจะโดนเต่าลัสได้เพราะว่าเต่ามัน skill ไปกินเป็น DPS โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่โอ้โหเขามาไอ้นี่ฮะไอคิวคอนเขามาเติมนะฮะ เจอคิวคอนพยายามอย่าไป fight นานนะครับซีซีเขาหนานะ ตัวมันโหดนะ ตัวเราบางด้วย เพื่อนเราขอ creep นะฮะ เพื่อนเราติ๊กว่าขาด ulti นะ ulti ยัง 70% อยู่ วิธีกดตรงไอ้นี่นะฮะสัญลักษณ์ธงไหมฮะสัญลักษณ์สีฟ้าๆเนี่ยฮะข้างล่างธงเนี่ยกดล่างที่ ulti นะฮะมันจะบอกได้ว่าขาด ulti กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เพื่อนเรากำลัง fight set fight เนี่ยฮะเลกูซ่าเกิดแล้วนะ จังหวะนี้ผมจะเข้านะครับท่าหนึ่งมาก่อนนะครับ จะเข้าไป ulti นะฮะ ย่ำกระหม่อมโอเคแตกหมดนะฮะ เหลือ2เหลือ2นะ สู้ได้อยู่นะครับจังหวะนี้ โอเคเขาตายเกือบหมดนะฮะเหลือเป็ดน้ำนะ เพื่อนๆลองย้อนไปดูช็อตเมื่อกี้ได้นะครับคือผมจะวางท่าหนึ่งไว้กับพื้นก่อนครับแล้วก็พุ่งเข้าไป ulti แล้วก็ eject เข้าไปกลางวงนะฮะจะได้โดนหลายๆตัวนะครับแล้วก็ดึงท่าหนึ่งกลับมานะมันจะเป็นการ burst damage ที่แรงมากครับของลีเฟีย ถ้าเอาโทรโข่งมาอีกก็ยิ่งมีประโยชน์ยิ่งแรงมากๆครับ โอเคเราได้มังกรเขียวนะ โอเคเขายอมนะครับตอนนี้เขายอมแล้ว ตอนนี้ถึงแม้ว่าผมจะเอาสร้อยสายฟ้ามาแทนโทรโข่งนะครับแต่ก็ถือว่า ulti ผมยังเก็บไว้แล้วก็ยังแรงอยู่นะครับ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ